นี่ดูพี่บอยผัดแบบไม่เผ็ด
อ๋อเมื่อกี้ไปผัดเผ็ดมาเหรอ
ใช่ทุกคนดู พี่บอยทำ
ที่พูดเอง เดินเข้ามาถามว่าแบบพี่ไปไหน
อ่ะลองปะ
ไม่แม่เดิน
ฉุนป่ะนะจ๊ะ
แม่ก็เลยมาไล่อีกทอนเหลือเอิญเขาแบบปีแบบปีน่ะ
อ่ะ แต่จะหวานหวานนะ
อืมได้รสชาตินี้เลย ได้เลยแต่ก็เป็นเข้มๆมันหน่อยป่ะ
อ่ะนั่นแหละ
หันไปมากตูดด้วยนะ <laughs> ชอบแบบนี้ลูกน่ารักดีขอบคุณค่ะแม่ ใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวมาใส่อีก แม่อ่านรถดีแต่ที่ข้างนอกป่ะ
นี่ค่ะ
โอเค ไม่ตามให้ดิลูก เอาเอาอย่างอีกวันนี้อันหั่นเนี่ย
มัน
หั่นหอมอัน อันนี้ก็
น้ำมีวะ
เออหั่นหอมไหม
ใส่มันแบบ
เอิ้นเขาบอกปีเนี่ย ไหน
จะไม่ได้ตามเป็นเหรอเนี่ย
ตามได้ นักเป็น
มีไก่ทอดอ่ะ
ตามเป็นที่
ใช่เอาผักใส่เอาผักใส่
อืม
วันนี้พาทุกคนมาแกะพัสดุกันค่ะน้องก็คือเป็นตู้คีบแบบจิ๋วนั่นเองค่ะจริงๆแล้วเราเคยซื้อมาแล้วหนึ่งอันนะคะซึ่งใช้งานน้องหนักหน่วงมากก็เลยเสียไปแล้วค่ะรอบนี้เราก็เลยซื้อเป็นรุ่นใหม่นะคะ
จริง
เดี๋ยวจะวางตัว
อันนี้มันจริงมาก แต่เหมือนเขาจะยังอยู่ประเทศอื่น
ทุกคนอย่าเพิ่งเวียนหัวนะ แม่ขอทับพี่นะจ๊ะ
เรื่องกินเป็นแบบ เลโก้
เลโก้
อะไร
เกมระบบ
แฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ยอันนี้ ปีลัง มันไม่ใช่ ทำไมกูนี่หน้ามันมากอะ
ใช่
ทัน
ปกติซันไม่น่ามันนะ
หน้ามันมาก
ไม่ เป็นเพราะกินยาปะ
ก้มหน้าไปนะแล้วก็เห็นแค่ขา
ปกติมันปะล่ะ
แม่บอกเป็นคนเต้นมันแต่เด็กนะน่าจะมันอยู่นะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อัน เดี๋ยวอันสิ
เลิศ
เดี๋ยวสิไปเอาขวดนมมาไว้ให้ เอาไปไว้ห้องสามขวด
อืม
ต้องเอาขึ้นบ้านเนาะ
จ้ะ
แต่เพิ่นก็มาเพิ่นนอนเล่นอยู่เนาะ
อืม กาโรดรับหรอบ่
ยังอ่ะ
โอ้ยแบตหมดแล้ว เซ็ง แบตหมดอ่ะ พี่แบตหมดแล้ว ถ้าแบตไม่หมดไม่ใช่ซัน แม่แต่กินปลาไหมนี่นั่งนี่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
นั่งกับแม่เลย มากินไก่ใส่ไปแล้ว
อืม ตักเลย
ผ้าที่ไม่ใส่ปลานี่ไม่ใส่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปลามันปลามันสุกง่ายอยู่แล้วแหละ
ขอลองน้ำจิ้มหน่อยได้ปะ
น้ำจิ้มอะไร
เนี่ย
ได้แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ แต่พี่บอยแกทำเร็วอยู่นะ
กินแล้วของนาริตะ ตื่นเช้ามาได้จังสิไม่กิน
จ้าแม่
นี่ไหมอันนี้กินแล้วนะ
ได้ค่ะแม่ไม่กินบ่
จักสิกิน
กินเหรอคะหลายอยู่เด้
อืม
มาไม่กินน้ำกัน
หมูนี่แบบหลายตัว
เออ บอกกระโดดมากิน ไม่ผู้ใดกินแล้วเนี่ยกินซ้ำเนี่ยพากันกินสามคนเนี่ยบักหลายหนึ่งบัดโอ้
อืม
พะโล้พะโล้กินหิว
พี่ตาก็อยู่กับแม่เลยทีนี้
อืม เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว นี่มาแล้ว แจ่วฮ้อน โอ้ย มากันหมด ทีมไลฟ์ร้อยล้านเดี๋ยวไม่มีคนคุยด้วยนะคะ
แล้วมีคนอยู่ไหน
พี่ซันอยู่เหนือเข้ามาแล้วลูก
ฮะ
นั่นไงคะ นั่นไง ตามหาแต่ใคร
พริกไม่เผ็ดอะพริกแกงอะ
หึ
แกงไม่เผ็ด
ทำไมอ่ะ
ไม่เผ็ด ให้ลองชิมหน่อยนะ
ไม่เผ็ดทำไม เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ไม่เดี๋ยวจะบอกเอาไว้ให้ชิมก่อน
อย่าพึ่งมันยังไม่นัว
ก็เดี๋ยวจะบอกว่าขาดอะไร
เอาขออนุญาต
อย่าพึ่ง มันเปรี้ยวหวาน
ให้ไปแบบนึง ซันว่าอร่อย หรือว่าต้องเปรี้ยวหน่อยปะ
อืม ไม่ต้องเปรี้ยวอะไร
แต่นี่อร่อยแล้วนะ มันเป็นรสชาติเรารสชาติเดียวกันอะแต่คนอื่นมันไม่รู้รสชาติเดียวเราอะ
อืม
นั้นถ้าใครไม่ชอบผมขอกินสองคนนะครับ เพราะผมรสชาติเดียวกัน
อร่อยแล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
แล้วแบ่งใช้ถ้วยเนี่ยเดี๋ยวไปทำไอ้นั่นให้พี่บอยทำขมนิดนึง อ่ะเอาหมูใส่เลยค่ะ
พี่บอยลุย เอาหมูใส่เลย
ใส่พอประมาณนะครับบอส
อืม
ใส่พอประมาณ
ไม่รู้ว่ามันใช่แบบไม่กล้ากิน
ใช่ก็ลองก่อน มันคล้ายกันเลย
อ่ะเอามากินด้วยกัน
ไม่ต้องสุกมาก
ผักอันนี้ใส่ไปเลยวะผักแบบ
อ่ะ เอาเนื้อใส่
อันนี้ ปลายังไม่หั่น
ไหน
เนี่ย
ใส่เลยไม่ต้องหั่น
เอาพวกนั้นล่ะ ต้องอ่ะ กินข้าวไหม ต้องดูไลฟ์สดก็ต้อง เดี๋ยวให้มันสุกดีๆก่อนหมูอ่ะ ใจเย็น
จะลองกินแบบนี้ว่ามันใช่ป่ะ ถ้าไม่ใช่จะได้ถอนเลย
ๆเลยเหรอเอาไม่เป็นไร
การบอกไม่ต้องการบอส
ไม่แต่มันนุ่มมันนุ่ม
เพราะว่ามันเออมันมันนี่อยู่แล้วเดี๋ยวมัน เอาแค่นี้ก่อนไหม
แค่นี้ก่อนดีกว่าครับมันเยอะไปมันจะ
ไม่น่ารู้เลย
เออ
เอาตะเกียบเนี่ยนะ น้ำจิ้มร้อนนะทุกคน
เดี๋ยวไปทำอันนี้หน่อยไปทำเพลง อันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน
ผมจะลองน้ำจิ้มมาทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำของ
ใช้ได้อะเอางี้ด้วย คือได้เลย ร้อนอะ
ไม่เผ็ด เดี๋ยวบอกพี่แกงเผ็ด ใส่พวกดีปีพวกนี้ นะครับมีตำตำพริกสดใส่อ่ะพริกขี้หนูสด อันนี้เหรอผัก
มันแบบไม่เผ็ดมาก สวัสดีทุกคนครับ
ผักเลย
ไปดูน้องหมูด้วย มันสุกแล้ว มันต้องมีตะเกียบป่ะ
ใช่ ก็เก็บอยู่ไหนอะ ไปดูนะ
เกียบหาไม่เจอส้มก่อน
ตั้งโทรศัพท์หาพี่ดิอยู่ไหนวะ
เอา ไม่ทราบเลยพี่ชาย
โทรหาพี่หน่อยดิ
โทรศัพท์ผมก็แบตหมดพี่
ไม่ใช่วางไว้ในครัวเหรอ อันนี้ของใครเหรอพี่บอยเนี่ย
ไหนครับ
นี่ไง
อืมเนี่ยวางไว้
เอาแล้วเริ่มถือกันไปแล้ว
งง
มาลุ้นกันว่ามันจะใช่ป่ะ เพราะผมจะชอบกินโซโซอยู่กับไอ้นี่ กับไข่สด จะใช่ไหมอะรอลุ้นนะ
สาว มากินเจ้าฮ้อน
ฮะ
มึงกินอย่างมาก
เฮ้ยอร่อยอร่อย
โอ้ยกูว่าแล้ว
ครับ ไข่แดง ไข่แดงกับ
อืม
ซอสแบบ โซโซยุอืมโซยุ
มาแล้วรีบหนะมาแล้ว มาแล้วก็อยู่นี่ดิ กล่องลิฟต์อยู่ไหนอะ ซัน
น่าจะอยู่ข้างล่างอะ
เขามาส่งมาเนี่ยแมนบอกใช่ไหม ซันเห็นปะ
เอ่อเห็นวางอยู่แต่ไม่รู้ว่าของเก่าหรือของใหม่วางอยู่กับกล่อง
แต่มันจะหลายกล่องอยู่นะถ้าส่งมาน่ะ เออ
อร่อยครับทุกคนครับ ได้เลย
เออเออโอเค
โอ้ยหลายอย่างเลยทุกคน ผัดเผ็ดหมูป่า ยำปลาดุกฟู น้ำจิ้ม ที่ ไม่ได้กินบ่อย เดี๋ยวตักไว้ให้นางเอกก่อนครับ นางเอกจะชอบกินผักมาก
ของใจมาบ่เอาเรื่องกัน
ตักไว้แล้วนะ
ตักเลย
ไม่วางสาย
หืม
ไม่วางสาย
วางแล้ว
เอาเสียงอะไรอ๋อในตัดเล่นเกม
เลิศ ไม่รู้ว่าซันอาจจะชอบรสชาตินี้ก็ได้นะลองชิมดู
แต่มันเป็นขมใช่ปะ
มันขมแต่มันอร่อย เอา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 หมูมาจิ้มเอาหมูมาจิ้ม เอาหมูมาจิ้มลองดู ขมมากไหม
เดี๋ยวจับดูเลยครับ
ขมกินได้
ใช่
บางที่ขมมากเลยอันนี้ขมกินได้
อืม ฉันบอกเลย มันอร่อย
ไม่แต่กินข้าวยัง
พี่บอยต้องชิมสูตรนี้
ครับผม
กินข้าวไหม
จ๋า นั่งก่อนค่ะเอาเก้าอี้มา อุ้ย
อร่อย
อืม
เอาวางไว้ตรงนี้สิลูก
แซ่บเลยบอส
แต่บอก
แซ่บ